พูดถึงคำพยากรณ์ของคนเกิดปีมะเส็งนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเป็นอย่างสูงนะครับทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่หากว่ามีข้อดีก็สามารถนำหยิบยกไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะฮะ คนเกิดปีมะเส็งหรือว่างูเล็กนะฮะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความมีภูมิปัญญานะครับ หากว่าบ้านใดมีคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ร่วมชายคาแล้ว ท่านว่าบ้านนี้จะมีแต่ความอิ่มหนำสำราญนะครับไม่ต้องอดอยากปากแห้งแต่อย่างใด ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็เพราะว่าคนปีมะเส็งนั้นเป็นนักเก็งกำไรครับ มีหัวคิดในการทำการค้าการขาย อย่างหาตัวจับได้ยากเลย และก็ยังเป็นผู้ที่มีภูมิปัญญาลึกซึ้งแล้วก็รอบรู้อย่างมากครับเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาโหราศาสตร์จิตวิญญาณ แล้วก็คนปีมะเส็งนะครับคุณลองสังเกตตัวเองให้ดีนะฮะคุณอาจจะมีลางสังหรณ์อันวิเศษก็ว่าได้ หากว่า ท่านต้องการที่มีการปกปิดความต้องการของท่านแล้วเนี่ยขอแนะนำว่าให้หลีกไปให้ไกล จากคนปีมะเสงเลยนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะล่วงรู้ก็เป็นได้ ตามตำรานะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะล่วงรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของท่านนะฮะ ปกปิดยากเหมือนกันนะครับใครอยู่ใกล้คนปีมะเสงครับ และถ้าหากว่าท่านต้องการจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของคนปีมะเสงบ้างเนี่ย ต้องแสดงความเสียใจนะครับเพราะว่าคนปีมะเสงนั้นเป็นคนที่ลึกลับที่สุดเลย เขารู้ว่าเธอเนี่ยสามารถซ่อนเร้นความคิดไว้ได้อย่างแนบเนียนครับภายใต้ความเงียบสงัด คนปีมะเสงนี่ชอบหลีกลี้หนีหน้าจากผู้คนแล้วก็ แยกตัวไปปลีกวิเวกนะครับ นิสัยก็อาจจะสันโดษหน่อย นะฮะแล้วก็ยังช่วย ปิดบังเขี้ยวเล็บอันแหลมคมให้ใครๆเนี่ยได้ตายใจ อย่าเพิ่งวิ่งวิ่งหนีเขานะครับ ถือว่าคนปีมะเสงเนี่ยไม่ใช่คนร้ายกาจอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเขาหรือว่าเธอเนี่ยไม่ใช่เด็กอมมือให้ใครๆเนี่ยมาดูถูกง่ายๆนะ คนที่เกิดปีมะเสงเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็วาทศิลป์ที่ทำให้คนเนี่ยเคลิบเคลิ้ม และขจัดคู่แข่งขันออกนอกเส้นทางไปได้เลยนะฮะ คนที่ว่าเกิดปีมะเสงเนี่ยเป็นคนที่ไม่วอกแวกมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงาน สามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องอาศัยแนวคิดปรัชญา นะฮะงานที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่างานที่ต้องอาศัยการวางแผนที่แยบยล แต่ว่าความสำเร็จของคนปีมะเสงนั้นมักจะเกิดจากการอาศัยความรู้สึก สังหรณ์ในการตัดสินใจนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าใครถ้าเกิดอยู่ใกล้คนปีมะเสงแล้วนะต้องลองพิจารณาดีๆเขาอาจจะล่วงรู้ความลับของคุณก็ได้ ซึ่งหลายๆครั้งนะครับคนอื่นๆเนี่ยอาจจะกล่าวหาว่าเขาหรือว่าเธอเนี่ยเพี้ยนที่ตัดสินใจทำสิ่งนั้นเพราะยึดถือลางสังหรณ์ดังนั้นคนปีมะเสงคุณเก็บไว้ในใจหากว่าคุณร่วงรู้อะไรไปแล้วคุณเก็บไว้ในใจดีกว่า นะฮะอาจจะบอกคนใกล้ชิดได้ แต่ว่าในที่สุดแล้วนะครับ ความสำเร็จของเขาหรือว่าเธอเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการตัดสินใจของเขาหรือว่าเธอถูกต้องทั้งๆที่มันขัดแย้งกับเหตุผลโดยสิ้นเชิงนะฮะ สิ่งที่คนปีมะเสงควรที่จะต้องมีการปรับปรุงนะครับก็คือความพยายามพบปะเข้าสังคมเสียบ้าง อย่าไปเก็บตัวเงียบนักเลยเพื่อที่จะเรียนรู้จะสื่อสารกับคนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ลดความหึงหวงหน่อยนะเพราะบางทีเนี่ยโหมันล้นเกินขอบเขตเท่านั้นเลยนะฮะ นี่ก็คือ คร่าวๆนะของคนที่ว่าเกิดปีมะเสง นี่ต้องบอกหน่อยนะครับว่า ปีมะเสงหรือว่างูเล็กเนี่ยนะฮะ เป็นสัตว์ลำดับที่หกในปี นักษัตรมีชื่อจีนว่า C นะฮะ S H E นะ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีครับ ลักษณะเด่นๆเลยก็คือว่าฉลาดหลักแหลมสุขุมมีความรอบรู้ที่ลึกซึ้งมีความยั้งคิดแล้วก็มีเมตตากรุณา แต่ข้อด้อยฟังหน่อยนะ มีทิฐิครับ เกียจคร้านมีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าคิดเจ้าแค้นชอบครอบงำคนอื่น นะครับดังนั้นคนที่เกิดปีมะเสงมีใครบ้าง คนที่เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดพศสองพันสี่ร้อยหกสิบพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกพศสองพันห้าร้อยแปดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับ นะย้ำว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมทำคลิปมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากข้อดีก็หยิบยกไป อะไรที่ฟังไม่ดีไปก็ปล่อยผ่านๆไปนะครับหรือจะไปปรับไปแก้ไขทำให้กับชีวิตเรานั้นดีขึ้นสุดท้ายแล้วขอให้ทำความดีนะมุ่งมั่นทำความดีคิดดีทำดีพูดดีแล้วคุณก็จะพ้นภัย นะครับส่วนเรื่องของข้าวยากหมากแพงนะตอนนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเองด้วยนะฮะ การไปขอพรใดๆอะไรกันแล้วแต่เนี่ย นะแนะนำว่านอกจากคุณขอพรให้จิตใจคุณเข้มแข็งแล้วคุณต้องกลับมาปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกัน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยกันแล้วคลิปหน้ามาติดตามกันใหม่นะครับสวัสดีครับ